สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้กลับมากับแมป door อีกรอบหนึ่งนะ ที่ปอไม่ค่อยอัดเลยนะ เพราะว่า ยังไม่มีเวลาว่างอ่ะทุกคน เออ ก็วันนี้ขอใส่ชุดนี้มาวันหนึ่งนะ เพราะว่ามันดูเท่ดีอ่ะ ปออยากใส่นะ คือเบื่อชุดเก่าแล้วนะคะ ก็เลยใส่เสื้อใหม่มาแทนนะ ก็วันนี้เรามาคนเดียวนะคะ เพราะว่า เพื่อนปอนะคะ ไม่ไม่พากันมาเล่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นคนเดียวดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเลย วู้ เริ่มเลยนะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เรามากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอากุญแจกันนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้เรามาคนเดียวนะทุกคน เพราะว่าคนอื่นๆนะ ไม่พากันมาเล่นเลย ไปเปิดกุญแจไม่ได้ โอ้ เน็ตกากนะทุกคน ไม่เกี่ยวอะไรหรอก อืม คือช่วงเช้าเน็ตจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เออ เน็ตจ้าอย่าเพิ่งทำแบบนี้สิ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคน ขอโทษนะคะ เมื่อกี้เครื่องน้องปอแบตหมดนะ ปอก็เลยไปชาร์จแบตให้น้องปอนะ ก็เลยทำให้รอนานนะคะทุกคน แต่ ปอก็ตัดต่อไว้แล้วแหละ อ่า อ่าเล่นไปต่อเลย อ่ะ นับประตูที่เท่าไหร่แล้ว ประตูที่เจ็ด มาเกิดอย่างนี้เลยเหรอ อันนี้ปอเจอ ไอ ไอ บ่อยมากเลยทุกคน อืม ช่วงแรกๆปอเล่นนะคะ เล่นถึงห้องที่ห้าสิบแล้วตอนนั้นปอกำลังอัดอยู่นะ ปอกำลังอัดอยู่ทีนี้วิดีโอมันไม่อัปโหลดให้ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยเลย มันมาอีกแล้ว โอ้ มาบ่อยจัง อืม อยากไอ้นี่มันมากเลยทุกคน เออ ประตูที่สิบสอง สิบสาม ว้าว สิบสี่ มันมาอีกแล้วทุกคน มันมากี่รอบแล้วเนี่ย วิ ไฟกระพริบ ขอเร่งเสียงนะทุกคน โอ้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปแบบยาวๆเลยนะคะ ไม่ไม่สนใจอะไรแล้วนะคะ เราจะรอแต่เปิดลิ้นชักอย่างเดียวนะ คือจะเปิด เปิดนิดเดียวนะทุกคนไม่ได้เปิดเยอะนะ อ่ะขอเปิดลิ้นชักหน่อย โอเค ไม่มีอะไรนะ สิบเจ็ด ป้าท้องมืด ไปทาง อ๋อ ไปทางนี้ อ่ะเดี๋ยวปอเปิดหาของก่อน ถ้าเจอแมงมุม jump scare ขออภัยด้วยนะทุกคน เผื่อบางคนตกใจนะเฮ้ยไฟแช็ก โอเคนะคะ ดีจังอ่ะ แต่ไม่ได้ดีมากนะ แต่ถ้าเจอ ได้ ทุกคน แมงมุม ตกใจ โอ้ ไม่น่าพูดถึงแมงมุมเลยทุกคน มันมาเลยอ่ะ <laughs> เออ หายาด่วน แมงมุมกัดฉัน ช่วยด้วย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยทุกคน อืม ไม่น่าเปิดลิ้นชักเลย อืม ทุกคน เอาไม่เปิดแล้ว ไม่เปิดแล้วกลัวแมงมุมมา <coughs> ไม่น่าเปิดเลย ประตูยี่สิบสาม มันมาอีกแล้ว กี่รอบแล้วเนี่ยไอ วิยา ยาเดี๋ยวค่อยเอาไว้ใช้ โอ้ย เปิดประตูไม่ได้แล้ว เปิดไอ้นี่ไม่ได้ โอ้ โอ้ ถ้า ถ้ามันแหลกขอโทษด้วยนะทุกคน ไม่เกี่ยวกับปอนะ อืม กลัวเปิดลิ้นยักษ์เจอแมงมุมมาก อือไม่น่าเปิดเลย เมื่อกี้ปอตกใจ ไม่น่าเปิดลิ้นชักเลยอ่ะ แต่หลายคนนะคะ เปิดลิ้นชักไปอ่ะ บางคนอ่ะเลือดน้อยเนาะ เปิดไปปุ๊บ อืม ตายเลยทุกคน เลือดน้อยมากเลยอ่ะ คือมันมีโอกาสน้อยมากที่เราจะตายกับเจ้าแมงมุมเนี่ยทุกคน โอ้ย กี่รอบแล้วเนี่ยไอ้ไอห้าหกรอบแล้วนะ โน เฮ้ยกุญแจอยู่ตรงไหนอะ ไอ้ไอ้ ไอ้อย่าไปมองมันนะทุกคน เดี๋ยว damage มันลดนะ ยิ่งเรามองมากน้อยขนาดไหน damage เราลดประมาณเท่านั้นนะ วิ เหมือนไฟกระพริบนะเมื่อกี้แต่ไม่ใช่อ่ะทุกคน กลัวเสียวเปิดลิ้นชักไปเจอแมงมุมอีกอ่ะ กลัว อืม วิพาสเตอร์ ขอบคุณมาก อ้าว ให้แค่นี้เหรอ อ๋อ โหลดไม่เสร็จเกมก็ ห้องล็อกอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดลิ้นชักต่อเลยนะ เราจะได้อะไร อย่าเปิดเจอแมงมุม โอเค เจอยา สวย เลิศ อย่าเปิดเจอแมงมุมเหมือนเมื่อกี้นะ โอเค ไม่เปิดแล้วนะ ไม่เปิดแล้วนะ ไม่เปิดเจอแมงมุมแล้วนะ ขอร้องแกอย่ามา อุ๊ย โอ้เหมือนมันมาทุกคน ไฟฟ้ามันผ่า เก็บดิ กลัวเปิดลิ้นชักเจอแมงมุมอ่ะ แต่อยากเปิดอ่ะทุกคน <laughs> เจอแมงมุมอยากจะร้องไห้อ่ะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่า เอ่อ น้องปออยู่ด้านนอกกับปอเนาะ เดินตรงๆเลย เห็นประตูแวบๆ ว้าย โผล่มาตรงนี้เลยเหรอ มันโผล่มาแบบ โอ้ my god มาก คือเมื่อกี้ปอเจออายเยอะมากอะ เลย มาอีกแล้ว สิบสี่ มันมาอีกแล้วทุกคน มันมาอีกแล้ว กี่รอบแล้วเนี่ยไอ โอ้ย กี่รอบแล้วเนี่ยไอ ห้าหกรอบแล้วนะ ปกติมันไม่มาเยอะขนาดนี้นะทุกคน โอเค นั่น โอเคนะคะ เราจะประหยัดไฟฉายนะทุกคน เพราะว่า <coughs> เก็บไว้ใช้ถึงห้องที่เก้าสิบนะ เพราะว่าตั้งแต่ห้องที่เก้าสิบนะคะ มันจะมืดนะทุกคน โอเค เราเปลี่ยน เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยทุกคน ข้อดีของการเล่นคนเดียวก็คือมันจะไม่ มันจะไม่มีคนมาแย่งตู้ อุ๊ย จะถึงห้องที่เราจะวิ่งแล้วทุกคน คืออย่าให้เป็นเหมือนรอบนั้นนะที่กินยาไปสองสามกระปุกแล้วไม่รอดอะทุกคน สามเจ็ด สามแปด ตั้งแต่เล่นคนเดียวมันไม่มีประตูหลอกเลยทุกคน สามแปด อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าย ทุกคน ตายได้ไงอะ ทุกคน ไอซีกมันมาแล้วทำไมร้านมันมาได้ เฮ้ย ลูกกระตาขึ้นมาแล้วทำไมมันยังมาได้ทุกคน ถึงห้องที่สามแปดเกือบได้วิ่งแล้ว แต่ตายเพราะไอรัสก่อนนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ เล่นใหม่ก็ได้